เฮ้ย พอแล้ว
นี่เห็นไหม
พอแล้ว
อุ้ย ลากเลยเหรอ พี่หนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไป พี่หนุ่ยเพิ่งไป
การ์ดแม่งตี
อุ้ย สงสารอ่ะ
ไม่ แล้วไม่มีใครช่วยเขาเลยเหรอ
อุ้ย สงสารอ่ะ
เขาเลยเหรอ
อุ้ย พี่ มันตีจนร่วงอ่ะ
อุ้ย เขาน่าสงสารนะพี่หนู
พี่หนูน้ำตาจะไหลอ่ะ
ไม่ แล้วมึงเป็นการ์ดอ่ะ มึงจะ
หนูอย่าเพิ่งไป ไม่เอา
ไม่ มึงเป็นการ์ด มึงทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ
ธรรมดา อย่างนี้แหละ
อุ้ยพี่ดูมันตีต่อตี
พี่หนู นิวสงสารมัน
โอ้
ไม่ มึงเป็นการ์ด มึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอ ไม่ มึงเป็นการ์ด มึงจะทำร้ายเขาแบบนี้เลยเหรอเหี้ย
อุ้ยพี่ มัน อุ้ย มันสลบ อุ้ย ไอ้เหี้ยมันสลบเลย
มันสลบเลยนะ
ปิด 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 ปิด
โอ้ย พี่หนูสงสารเขาอะ พี่หนู
พี่หนูอย่าเพิ่งไป
อุ้ย หนู
นิวสงสาร
ทำอะไรไม่ได้หรอกนะฮะ มันเป็นการ์ด มันมี
พี่เจี๊ยบ
ไม่เอา
ไม่ พี่หนูเอาเขาขึ้นรถเราได้ไหมอะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปส่งเขาได้ไหมอะ
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่ เออ มันสลบจริงๆ
พี่หนู นิวสงสารมันนะ
เฮ้ย มันโดนสลบเลยนะ
ป้า นิวสงสาร
พี่หนูอย่าเพิ่ง
พี่หนู
พี่หนูอย่าเพิ่ง
อุ้ย สงสาร
พี่หนู เออ